เกิดความผันผวนในสินทรัพย์เกือบทุกตัวรวมทั้งทองคำด้วย ทองคำก็ได้รับแรงกดดันจนหลุด สี่พัน ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้การที่ราคาปรับหลุด สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ลงมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มเข้าสู่ทิศทางขาลงในระยะกลาง ทุกๆสินทรัพย์รวมทั้งทองคำเนี่ยก็ต้องเข้าสู่โหมดของการปรับฐานของตัวเองให้ได้นะครับ บริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟโบนัชชีเนี่ยลึกกว่านี้เยอะ คือต้องหลุด สามพันเก้าร้อย ลงมาด้วยนะครับ ก็เราเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสจะหลุดก็ยังคิดว่ายังน้อยอยู่นะครับ น่าจะไม่มี น่าจะหยุดให้ได้บริเวณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย จะทำให้การเสียทรงเนี่ยก็เสียแล้วแต่ไม่มาก
ค่ะ
ถ้าโครงสร้างตรงนี้สำเร็จจบแล้วราคาไม่หลุดระดับ หกหมื่นห้าร้อย ทองคำของไทยก็น่าจะไปเริ่มต้นกันปีหน้าไม่น้อยกว่า หกหมื่นกับห้าร้อย ห้าร้อย ปีหน้าขึ้นสัก ยี่สิบห้า หรือครึ่งหนึ่งของอันนี้หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่เราพูดกันก็คือน่าจะเห็นทองที่บริเวณบวกลบ ห้าพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์ ทองไทยก็อาจจะไปพบกันบวกลบที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน
Follow the money.
คุณหมอคะเมื่อคืนนี้ทองคำลงหนัก แต่ว่าเช้าวันนี้สู้กลับมาได้แล้วนะคะ ท่ามกลางทะเลเลือดของสินทรัพย์หลายๆสินทรัพย์ แต่ว่าเราเห็นทองคำ rebound แล้ว ด้านหนึ่งก็เห็นดอลลาร์แข็งค่ามากด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณหมอ ประเมินทิศทางของดอลลาร์กับผลต่อราคาทองคำและสินทรัพย์โลกตอนนี้หน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าทองคำจริงๆแล้ว เอ่อ ตอนก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราวิเคราะห์ว่าราคาทองคำน่าจะเริ่มหยุดตก หลังจากหยุดมาได้ สามสี่ วันแล้วก็มาทรงตัวที่ สี่พัน เอ่อ แต่แล้วก็โอเคเมื่อวานก็เกิดความผันผวนในสินทรัพย์เกือบทุกตัวรวมทั้งทองคำด้วย ทองคำก็ได้รับแรงกดดันจนหลุด สี่พัน ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเฉพาะทองคำที่หลุดระดับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สี่พัน เหรียญเนี่ย เอ่อ ในเชิงของการปรับฐานเราถือว่ามีความสำคัญ ซึ่งเดิมทีเราคิดว่ามันหยุดตกแล้วก็น่าจะทรงตัวในไซด์เวย์
ค่ะ
คราวนี้การที่ราคาปรับหลุด สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ลงมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มเข้าสู่ทิศทางขาลงในระยะกลาง จริงๆทองคำเข้าสู่ทิศทางขาลงในระยะสั้นไปแล้ว แล้วก็พยายามกลับตัว แต่พอเรากลับขึ้นไม่ได้เนี่ย การที่ตกครั้งนี้เนี่ยทำให้ภาพรวมของระยะสั้นและระยะกลางของทองคำเนี่ยกลายเป็นขาลงตามกันไปด้วย ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญในเชิงของราคาและเทคนิค เอ่อ ต้องบอกว่าในช่วง สามสี่ วันมานี้หรืออาทิตย์หนึ่งหลังจากการประชุมของ เอ่อ เฟด หลังจากการประชุมพบปะของทั้งทรัมป์และสีจิ้นผิงเนี่ย ต้องบอกว่าข่าวใหญ่ๆหรือข่าวหลักๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็รับรู้ข่าวกันไปหมดแล้ว ดังนั้นทุกๆสินทรัพย์รวมทั้งทองคำเนี่ยก็ต้องเข้าสู่โหมดของการปรับฐานของตัวเองให้ได้นะครับ อันนี้การที่ราคาทองคำลงมาครั้งนี้เนี่ย เอ่อ ทำให้โดยองค์รวมก็ยังต้องหาจุดหยุดให้ได้นะครับ ซึ่งแนวรับถัดไปที่สำคัญมากของทองคำเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญในภาพตรงนี้เนี่ย เอ่อ ในภาพนี้ยังไม่ใช่นะครับ เอาเป็นว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยก็หมายถึงเส้นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันของทองคำนะครับ ซึ่ง เอ่อ ในภาพนี้เป็นดอลลาร์อินเด็กซ์กับไทยบาท เดี๋ยวขอคุยต่อ เอ่อ เอ่อ อันนี้ครับ ถ้าขยายดูได้นะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่า เอ่อ แนวรับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่ง ซึ่งโอเค เมื่อคืนก็ไม่ได้หลุดนะครับ เมื่อคืนลงไปต่ำสุด สามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แถวๆนี้ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาณขณะนี้ คราวนี้พอดีดกลับขึ้นมาเนี่ย ก็บอกว่าแนวต้านของทองคำก็จะอยู่บริเวณนี้คือ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ตาม ตามที่กล่าวไปแล้ว คือเมื่อวานนี้ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นแนวรับ เมื่อทะลุลงมาก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็นแนวต้าน ดังนั้นบริเวณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ กับ สี่พัน เหรียญจะเป็นแนวต้านระยะสั้น สามพันเก้าร้อยยี่สิบ จะเป็นแนวรับระยะสั้น ซึ่งยังคงแนะนำให้เข้าซื้อ เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อถึงพอร์ตการลงทุนนะครับ คราวนี้เรามาดูกราฟต่างๆที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกเราเตรียมไว้ให้ อันนี้เป็น Technical Graph ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ในเชิงของ Fibonacci Retracement เนี่ยนะครับเอ่อราคาหลุด สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลงมา แล้วก็มา test ที่บริเวณประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราวๆนี้ บริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibonacci เนี่ยลึกกว่านี้เยอะ คือต้องหลุด สามพันเก้าร้อย ลงมาด้วยนะครับ ก็เราเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสจะหลุดก็ยังคิดว่ายังน้อยอยู่นะครับ น่าจะไม่มี น่าจะหยุดให้ได้บริเวณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย จะทำให้การเสียทรงเนี่ยก็เสียแล้วแต่ไม่มากนะครับ
ค่ะ
ไม่มาก เอ่อ สำหรับกราฟอื่นๆไหนดูสิครับว่าเราให้กราฟอะไรแล้วเดี๋ยวจะกลับมาดูกราฟนี้เพื่อวิเคราะห์ให้เห็นของการสร้างฐาน กราฟราคา Dollar Index เมื่อกี้นะครับที่ที่ให้เอาไว้ อันนี้เป็น Dollar Index กับไทยบาท อันนี้มีความสำคัญต่อราคาทองอย่างไร ต้องบอกว่า Dollar Index เนี่ยในช่วง สอง อาทิตย์นี้ขึ้นมาโดยตลอด ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็น Dollar Index คือ ดี เอ็กซ์ วาย เราเห็นได้ว่า Dollar Index ในช่วงนี้เนี่ยขึ้นมาทดสอบ high เดิมที่บริเวณประมาณ หนึ่งร้อยจุดสอง ณ ขณะนี้ test แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น high เมื่อประมาณเดือนเมษาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า Dollar Index เนี่ยถ้าทะลุตรงนี้และสามารถทรงอยู่ได้มากกว่า เจ็ด วัน ก็จะทำให้ภาพของดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะกลับทิศว่างั้นเถอะนะครับ จากเดิม Dollar Index เป็นทิศทางแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้ระยะสั้นเนี่ยระยะสั้นมากเนี่ยมันขึ้นอยู่ ซึ่งตัวนี้มันมีส่วนหนึ่งที่กดดันทำให้ราคาทองคำร่วงลงมาในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา เพราะว่าอย่าลืมว่า Dollar Index เมื่อไหร่ที่แข็งค่าขึ้น ก็หมายความว่าราคาทองคำก็น่าจะตกลง ซึ่งเห็นได้ว่าในการลดดอกเบี้ยของเฟดครั้งนี้เนี่ย Dollar Index ควรจะลงแต่ไม่ลงนะฮะก็ยังแข็งค่าคือตอนที่ลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย
ค่ะ
Dollar Index อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ โดยประมาณ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสอง คราวนี้ขวามือเนี่ยเป็นค่าเงินบาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งก็จะเห็นเหมือนกันว่าธรรมดาถ้าดอลลาร์แข็งบาทต้องอ่อนนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ก็ปรากฏว่าราคาเงินบาทในช่วงนี้ก็ถึงก็อ่อนมากทรงตัวบริเวณ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์บวกลบนะฮะ ซึ่งธรรมดาถ้า Dollar Index แข็งอย่างเงี้ย บาทน่าจะอ่อนกว่านี้ด้วยซ้ำไปน่าจะนะฮะดังนั้นโดยองค์รวมก็จะเห็นได้ว่าเงินบาทก็สามารถ ทรงตัวได้ดีบริเวณ สามสิบสองบาทห้าสิบ บวกลบนะฮะ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ก็ เป็นอีกสภาพหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า เอ่อค่าเงินบาทก็ดูแล้วจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ดูกราฟถัดไป เพื่อวิเคราะห์โดยองค์รวมของ ภาพหลักๆอีกดูที่ว่ามี ตัวใดๆที่เกี่ยวพันกับการวิเคราะห์บ้างไหมครับ อันนี้เป็น Treasury Bond นะครับ ซึ่ง เราเห็นได้ว่าเป็น bond yield ระหว่าง สอง ปีกับ สิบ ปี ก็ เอ่อบอนด์ในช่วงนี้ก็อยู่ในทิศทางแนวโน้มที่ปรับลดลงมาเรื่อยๆ อย่างช้าๆ นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ หมายความว่า ก็โดยปกติถ้าบอนด์ ก็เอ่อถ้าขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็จะกระทบกับทองคำแต่บอนด์ในขณะนี้เนี่ยก็ ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะฮะปรับลง ลดลงต่อเนื่องเนื่องจากดอกเบี้ยที่ลงนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะฮะเป็นเป็นสภาพของ
ค่ะ
เอ่อเฟดที่ลดดอกเบี้ยบอนด์ก็ค่อยๆทยอยปรับลดลงมาตามนะครับ ในกราฟสุดท้ายมีอะไรไหมครับ ดูสิครับ เอ่ออันนี้เป็นราคาทองไทยสูงสุดต่ำสุดนะครับ ก็ปรากฏว่ายิวของทองไทยตอนนี้ลดลงมาเหลือที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิด ขยายดูจะเห็น สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่มันขึ้นไปจนถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากปรับฐานต่างๆเนี่ยก็ทำให้ราคาทองจาก หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เนี่ย ตอนนี้ก็เรียกว่ามีเมื่อวานหลุด หกหมื่นหนึ่งพัน มานิดหนึ่ง เกือบ เอ่อ หลุดลงมานิดหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็รู้สึกจะกลับมาทรงบริเวณ หกหมื่นหนึ่งพัน กล่าวโดยสรุปก็คือ ราคาทองไทยเนี่ย ปรับลดลงจากจุดดอยนะฮะ จุดสูงสุดมาแล้วประมาณบาทละ เจ็ด เจ็ดพัน บาทต่อบาททองคำ หกพัน หกพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ก็ถือว่าประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ดังนั้นยิวที่เคยได้ที่ประมาณ หกสิบแปด ก็เหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากลับไปแล้วเรากลับไปดูกราฟของทองอีกทีหนึ่งครับ เพื่อจะได้วิเคราะห์ว่า เนี่ยครับ ท่านจะเห็นได้ว่าเอ่อทองตอนนี้ยังให้ผลตอบแทนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทองไทยให้ผลตอบแทนที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแนวด้านหน้าด้านล่างที่เป็นแถบสีเทา อันนี้สำคัญมาก ที่เป็น horizontal หรือเป็นแนวเรียกว่ากราฟแนวนอนเนี่ยนะครับ เอ่อตรงนั้นเนี่ยเป็นราคาทองคำในช่วงปลายเดือนเมษายน จนถึงกลางเดือนประมาณกลางเดือนแปด จะเห็นได้ว่าราคาทองเนี่ยเคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์ ระหว่าง สามพันสองร้อย เหรียญถึง สามพันห้าร้อย เหรียญ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราเรียกว่า ราคาทองปรับฐาน แต่ว่าไม่ได้ปรับฐานแบบตกลงมา แต่ปรับฐานออก ไปทางด้านทิศทางไซด์เวย์หลังจากขึ้นมาทดสอบ สามพันห้าร้อย เหรียญอย่างรวดเร็วตามหน้ากราฟ ก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับฐานบ้าง แต่ไม่เยอะ เช่นปรับลดลงมาประมาณ สองร้อย เหรียญนะฮะ บวกลบจาก สามพันห้าร้อย มาที่ สองร้อย มา สามพันสองร้อย บ้าง มา สามพันหนึ่งร้อย ต่ำสุด แล้วก็ปรากฏว่า สามารถ สร้างฐานตรงนี้ บริเวณ สามพันสองร้อย ถึง สามพัน สี่ร้อยห้าสิบ ใช้เวลาปรับฐานตรงนี้ประมาณ
ค่ะ
สี่ เดือน ประมาณ สี่ เดือน ซึ่งตรงนี้อยากจะไปมองให้นักลงทุนวิเคราะห์ภาพก็คือว่า เราเชื่อว่าตอนนี้ภาพของเราณขณะนี้เนี่ย กำลังจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางไซด์เวย์ดังกล่าว ในลักษณะกราฟแบบนี้ ตอนนั้นกราฟราคาตรงนี้มันทำให้ราคาทองไทยเนี่ย ปรับฐานกันอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำ ถ้าจำได้นะครับ ห้าหมื่นสองพัน ต่อบาททองคำ ราคาทองคำกำลังสร้างฐานที่บริเวณ หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาท หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำ นั่นก็หมายความว่า ราคาทองกำลังสร้างฐานให้ได้สูงจากเดิมที่เป็นฐานบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นมาประมาณบาทละ แปดพัน บาท บาทละ แปดพัน ซึ่งในเชิงของราคาถ้าโครงสร้างตรงนี้ สำเร็จจบ แล้วราคาไม่หลุดระดับ หกหมื่น กับ ห้าพัน ลงมา หกหมื่นห้าร้อย โทษที ทองคำของไทยก็น่าจะ ไปเริ่มต้นกันปีหน้าไม่น้อยกว่า หกหมื่น กับ ห้าพันห้าร้อย ห้าร้อย นะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นฐานสำหรับปีต่อไปได้ ซึ่งอันนี้สำคัญมากก็ จะไปตอบโจทย์ว่าสมมุติว่าปีนี้เนี่ย จบแถวๆนี้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทองตลาดโลกนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดังนั้นถ้า ปีหน้าขึ้นสัก ยี่สิบห้า หรือครึ่งหนึ่งของอันนี้หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่เราพูดกันก็คือน่าจะเห็นทองที่บริเวณบวกลบ ห้าพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์ หรือทองไทย ทองไทยก็อาจจะไปพบกันบวกลบที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน หลังจากที่เราจะพยายามสร้างฐานกันเนี้ย ที่บริเวณ หกหมื่นห้าร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนั่นเอง
Follow the money.